ไปลูกย่างไป สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 4 ของเดือนมกรานะคะ ครับ ไปลูกไป ครับไป กล้วยกับลูกๆค่ะกำลังย่างไปโรงเรียนค่ะ ไปส่งลูกไปโรงเรียน2 โมงเช้าจ้ะ บรรยากาศ2 โมงเช้าของสวีเดนเป็นแบบนี้นะคะ ยังมืดอยู่เลยค่ะ มืดตื้อๆเลยนะลูกเนาะ เด็กๆได้ไปโรงเรียนแล้วจ้า เปิดเทอมพอดีตั้งแต่หยุดไป ก่อนจะคริสต์มาสนะจ้า เพิ่งจะได้ไปโรงเรียนมื้อนี้แหละ ครับไปเล่นน้ำมูเด้อลูกเด้อ กลับไปเล่นกับเพื่อน ไอ้แบบไปเล่นกับเพื่อนด้วยนะ เลกันมีทิมมีเหรอ
Jag tror jag äter mig redig fast är hemma.
อ๋อฮะโอเค
Jag ska äta mig redig för du får en bakis.
ครับ
Jag är hemma för det.
ครับมีโฟเซลูก
Titta mamma,
อืม
det är till en bår.
อืม อ๋อไป
Titta.
<laughs> มาเร็วลูกมา เดี๋ยวมันมาทันเรียนมา ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นทางนั้นจ้ะมันก็เลยเป็นสีแดง งามเนาะ งามให้ อืม ครับ เด็กๆเดินไป Dagis นะคะ วันนี้ไม่ได้เอารถมาจ้า เพราะว่ามื้อนี้กล้วยหยุดงานจ้าก็เลย บ่ได้รีบมาส่งลูก ลูกก็เล่นไปได้เรื่อยๆอะจ้ะ ไปเลยลูกไปเลย ระวังรถนะคะ รถมา
Du stannade Ika.
<laughs>
Bredvid Ica.
อ๋อ
Ungefär. Nej, inte du.
<laughs>
Ena skiter på mig.
เหรอ
Jag sitter idag.
อ๋อ มันหอดแล้วล่ะลูกมา
Så
<coughs> ครับ <coughs> ถึงแล้วจ้า โรงเรียนอนุบาลของลูกๆจ้า เดี๋ยวกล้วยจะย่างเข้าไปส่งลูกๆอยู่ ในโรงเรียนก่อนจ้า แล้วก็อยู่นี่เขาก็มีกฎว่าบ่ให้เฮานำกล้องเข้าไปถ่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลแล้วก็ มันอันตรายต่อเด็กค่ะ เราก็จะป้องกันตรงนี้ไม่นำกล้องเข้าไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างค่ะ เวลาไปส่งลูกตรงนี้นะคะ เขาให้ส่งได้แค่หน้าประตูเท่านั้นค่ะ เพราะว่า เขากลัวการแพร่กระจายของเชื้อโควิดค่ะ ก็คือไม่ให้พ่อกับแม่เข้าไปส่งลูกนะคะ ก็คือส่งได้แค่หน้าประตูเท่านั้นค่ะ เนาะ เดี๋ยวมามีเขาไปส่งเด็กๆนะลูกนะ มาสเตียน เดี๋ยวแม่มารับนะลูกนะ
Vadå?
Klockan 12. Mamma kommer hämta dig klockan 12.
Ja, efter jul så.
Ja, visst.
Det där kommer mamma.
เดี๋ยวกล้วยเขาไปส่งลูกๆก่อนค่ะ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่จ้า ค่ะ หลังจากที่ ได้ไปส่งลูกๆเข้าโรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นกล้วยก็จะกลับบ้านค่ะ แล้วก็รอเอมินเลิกงานประมาณ 8:30 ค่ะ และระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะประกอบตู้เสื้อผ้าที่เราซื้อจากอีเคยาค่ะ แล้วก็ คงจะใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าตู้เสื้อผ้าของเราจะออกมาสวยขนาดไหนค่ะ ระหว่างที่เรา รอรับลูกๆกันตอนเที่ยงนะคะ ได้เวลารับเด็กๆกลับบ้านกันแล้วจ้า เที่ยงแล้วนะคะ <laughs> วันนี้เด็กๆ อ๋อ วันนี้เด็กๆกินข้าว อร่อยแล้วก็นอนหลับฝันดีด้วย ใช่ไหมลูก ตอน4 โมงเช้าเนาะ โอ้ก้านั่นเอง โอ้ ป้าเจียนกันเล่นกับเพื่อนนะคะ
Og den bøssa som var jeg de som vi kjøpte.
ป้าเจียนสวัสดีครับหน่อย
Var det gap? Og så var det så her
<laughs> Bra jobbat. <laughs>
at
เดี๋ยวเราจะไปในเมืองกันต่อค่ะ จะไปซื้อของนะคะ แล้วก็ เราขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะลูกเนาะ เดี๋ยวค่อยมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืม ติดตามช่องสาวอีสานพลัดถิ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ